6 Bruiser Experiment patch ที่แล้วผมบอกแล้วนะว่ามันจะเล่นได้ เพราะว่ามันไม่น่าโดน nerf แล้วมุนโดได้ buff ด้วยใน patch นี้ มันเลยทำให้น่าเล่นขึ้นเยอะ แต่ว่า deck นี้จะเล่นได้ก็คือเราต้องมี Emblem Bruiser นะครับ แล้วต้นเกมเราเล่น Bruiser เร็วๆ แทงเยอะๆ เอาตัวยืนหลังใส่ item Twitch แล้วก็รีบขึ้นเลเวล8ไป fast 8หา Twitch หามุนโด เล่น6 Bruiser เอา Emblem ใส่มุนโด เล่น Twitch carry แล้วหลังจากที่มุนโดได้ buff มาเนี่ยผมคิดว่ามันถึกขึ้นเยอะมากๆนะครับ โอเคมันอาจจะสู้แบบพวก reroll 3ดาว Nocturne ที่มีตีไกลไม่ได้ หรือว่าอาจจะสู้พวกแบบ Rebel ตัวเต็มของเยอะไม่ได้ แต่ว่าผมคิดว่าโดยรวมแล้วอ่ะมันเป็นหนึ่งใน deck ที่ค่อนข้าง solid เล่นง่ายแล้วก็เก่งด้วย แถมใน patch นี้ตัว Twitch กับมุนโดเนี่ยคนแย่งน้อยลงเยอะนะ เพราะว่ามุนโดเนี่ย Black Rose มันหายไปใช่ไหมเลยไม่ค่อยมีคนเล่น ต่อให้มีคนจะเล่น Dominator มันก็จะไป roll ตัวซิกก่อนนะครับ แล้วเงินที่จะเอามา roll หามุนโดมันจะน้อยกว่าเรา ส่วนใหญ่เราจะได้มุนโดง่าย ค่อนข้างเป็น deck ที่น่าเล่นมากๆ ถ้ามี Bruiser Emblem หรือว่า Augment ที่เรามีในตานี้ก็คือไอ้ Cooking Pot ที่มันให้ตัวกระทะมาอันหนึ่งใช่ไหมแล้วกระทะไปบวกกับ belt มันก็จะได้ Bruiser Emblem แถมกระทะมันเจ๋งตรงที่มันเพิ่มเลือดด้วยนะคือไอตัว Augment น่ะมันเพิ่มเลือด turn ละ 50 ให้ตัวที่อยู่ใกล้มันที่สุด มันเลยเหมือนแบบสามารถสเกลเลือดไปได้ทำให้ตัว Bruiser ของเราเนี่ยเลือดเยอะขึ้น patch ที่แล้วผมชอบ deck นี้มาก ผมแนะนำมาตั้งแต่ patch ที่แล้วแล้ว patch นี้มันเก่งขึ้นอีก ถ้าใครมีโอกาสได้ Bruiser Emblem ต้นเกมลองดูลองเล่นดู ผมคิดว่าติดใจกันแน่นอน ถ้าใครชอบเล่นแบบผมอะคือแบบเล่นเอาตัวเหมือนเรามี Bruiser tank ต้นเกมที่ไม่ค่อยมีใครแย่ง เพราะว่า Bruiser มันคนใช้น้อยอยู่แล้วนะ แล้วตัวหลังคือเอาใครมายืนก็ได้อะพวกแบบคริสติน่าแก๊งแพลงหรือว่าจะเป็นแบบ sniper หรืออะไรก็ตามอะไรที่ใช้ AD ได้ใช้ของ Twitch ได้ มันใช้ได้หมด เหมือนมันมีตัวให้เลือกเยอะ แล้วก็ค่อยไป fast 8ทีเดียว มันค่อนข้างเล่นง่ายมากๆนะครับ วันนี้ก็ตามนั้นอย่าลืมกดไลค์กด sub คอมเมนต์นะ ช่วยกันสู้กับอัลกอริทึมวันนี้ผมไปก่อน บ๊ายบาย ผมเล่น GS ตอนเซิร์ฟ test พอเปิดเกมจริงจำ strategy ไม่ได้เลยครับพี่ ไม่แปลกครับ ก็เซิร์ฟ test มันเป็นอีกเซตหนึ่งอะเซต12 คนเล่น TFT เป็นทุกคนครับหมายถึงแบบไม่จำเป็นต้องเล่นเซิร์ฟ test นะ ถ้าสมมติเราเล่นแบบเคยเล่นตอน เซตที่แล้วแล้วเราเปลี่ยนเซตเงี้ย หมายถึงเกมมันเปลี่ยนเซตอะเราก็ต้องมาจำใหม่อยู่ดี เคมบารอน cash out เก่งมากเลย แต่ว่าเหมือนมันเราไปฝากความหวังไว้ที่คนอื่นเยอะเกิน ว่าเขาจะไม่ griefing เรา เขาจะไม่แบบขายของตัดเรา ไม่ค่อยอยากเล่นเคมบารอนเท่าไหร่เลย ผมลองเล่นเมื่อวานละ พยายามลองลิมิตาหนึ่งได้ Prismatic Emblem เคมบารอนแต่ว่ามี 3 คนได้เคมบารอน Prismatic <laughs> คือแบบโคตรทุเรศเลย มีครั้งหนึ่งผมเคยถามใช่ไหมว่าถ้าสมมติเกมมันทำให้ไม่มี Prismatic ซ้ำมันจะดีไหม แบบไม่มี augment ซ้ำ8คนไม่ซ้ำกันอะไรเงี้ย เพราะไม่งั้นมันก็เกิดอะไรแบบนั้นขึ้น และเคมบารอนมันเล่นได้วิธีเดียวด้วยปะ win streak เคมบารอนเนี่ยไม่รู้ว่าดีไหม มองกันหน้า ใช่ใช่มันต้องมานั่งศึกษาใหม่ครับ ต้องมานั่งศึกษาใหม่ โอ้โห War of the Undercity แล้วคนนี้แม่ง Open Fort ไปแล้วอ่ะ แม่ง Open Fort อ่ะ ไม่เอาเดี๋ยว Cooking Pot เดี๋ยว เนี่ยมันจะมีคนแบบนั้นน่ะแล้วเราต้องไปฝากความหวังไว้ว่าคนแบบนั้นจะไม่ griefing เราอะซึ่ง Master 0มัน grief เราอยู่แล้วอะ Quick Striker หรือว่า Bruiser Emblem ก็ได้ ไอ้ Cooking Pot เล่นได้2อย่างคือเล่น deck Reroll ไม่ก็เล่น Bruiser deck นะ จริงๆ Pit Fighter ก็พอได้แต่ก็ยากหน่อย ยัง slam item ไม่ได้ เริ่มต้นด้วย6 Conqueror มันเก่งไหมไม่รู้6 Conqueror เก่งมาก แต่ว่าเราต้องมีของต้นเกมเพราะว่ามันต้องชนะไง6 Conqueror มันจะ snowball ไปเรื่อยๆ โอเค น่าจะต้องไป Bruiser ใช่ปะ ไป Bruiser Bruiser มุนโด เหลือหนึ่ง ฆ่าไม่ได้สักตัว เหลือตัวละหนึ่ง โคตรสวย ถ้าฆ่าตัวนี้ก่อนได้ เราน่าจะเก็บได้หมดนะ เสียเลือดฟรีเลย แต่คิดว่า deck เราไม่ได้กากหรอก มันแค่เป็นจังหวะที่มันสวย RNG ที่มันสวย หมัดดี ธนูดี สวัสดีครับ สวัสดีนานานินครับผม สวัสดีวันนี้วันอะไร วันอาทิตย์
I'm gonna knock 'em dead.
เอาอะไรลงได้ที่เป็น Synergy แบบนี้ดีกว่าปะ ได้2 Enforcer แต่เหมือนถ้ายืนฝั่งซ้ายมันจะดีกว่าตรงเราได้ค่า ผมไม่แน่ใจว่าอันนี้มันสุ่มหรือว่ามันเอาซ้ายสุดให้ถ้ามีตัวเลือดเท่ากัน ไอ้ mark ของ Enforcer เดี๋ยวเราก็แจกให้นูนูแจก Bruiser ให้นูนู ปกติผมเล่น deck นี้โดน contest ตลอดเลยนะ เพราะพอเป็นโกอักเมนไม่รู้ทำไมเหมือนกัน ทุกครั้งที่ผมหยิบ Cooking Pot จะเจอ Cooking Pot อีกคนหนึ่งตลอด แต่ตานี้เป็นตาเดียวในรอบน่าจะ week นี้เลยมั้งที่แบบหยิบ Cooking Pot มาแล้วไม่มีคนหยิบ Cooking Pot คือบาง augment มันโอเคที่จะแบบมีคนเดียวหยิบเหมือนกัน เช่นแบบเลนนิ่งโกพวก augment เงินต่างๆเนาะ epoch อะไรเงี้ย ผมเข้าใจนะว่าโอเค หลายคนหยิบมันไม่เป็นไร แต่ว่าพอเป็นเรื่อง augment อะ augment แบบ Chem Baron emblem augment แบบ rebel emblem พวก emblem ต่างๆ คือพอมันหยิบมาปุ๊บมันแทบจะการันตีว่าเราต้องไป deck นั้นถูกไหมมันแจกให้คน มีโอกาสได้เหมือนกันอะไรเงี้ยมัน แล้วมัน scout ไม่ได้ด้วยไงใช่ไหมมันเป็นเรื่องที่ scout ไม่ได้ ผมเลยคิดว่าการที่มีไอเดียว่าถ้า augment ออกไม่ซ้ำกันใน 8 คน มันก็เป็นไอเดียที่ดีนะสำหรับผม ลองโหลด JS มาเล่นแล้วแอบยากอยู่ mechanic ยากกว่า Auto Chess เมื่อก่อนเยอะ ยังไงนะหมายถึงตอนเล่นเกมอะเหรอ หรือว่าพวก AI ในเกม red buff ทวิตก็ดี แต่ทวิตอยากได้กุนซูที่สุด หรือจะเป็นจอกเกาะ ผมว่าจอกเกาะกุนซู แล้วเผาตัวหน้าเอา ดาเวนไม่ตาย ตัว1ดาวสู้กับตัว3ดาว เลนนี่รีโล ที่จริงก็ได้นะ พูดเป็นเล่น เลนนี่บรูเซอร์ อีกคนหนึ่งคือใครอะ ทันเดอร์ โอเค เดี๋ยวค่อยเปลี่ยนของอีกรอบหนึ่งใช่ไหม เลนนี่ต้องการพวกดูดเลือดของกันตาย แต่ว่าใส่อันนี้ไปก่อน ไททันดูดเลือด ซิกตอนนี้ค่อนข้าง ผมว่าซิกตอนนี้เขาทำมานี่เกินไปหน่อย เขาเรียกว่า overtune ทำมาเก่งไปหน่อย ตอนนี้ผมเห็นหลายคน abuse ไอตัวซิกอยู่ เหมือนแบบเอามาใส่ไอเทมต้นเกม หรือไม่ก็แบบทำ3ดาว แล้วมันก็ชนะแบบ end game สบายๆเลย Dominator ซิกรีโล แล้วไปเล่น Black Rose ตัวฟรีอ่ะตัว1บะตัว1ดาวทั้งทีม แต่ว่าคนยังใช้น้อยอยู่ตอนนี้ ยิ่งถ้ามี Dominator Emblem อะ
They are the plague.
สบาย เล่น5 Bruiser ไปก่อน แต่ว่าเอา3 Experiment ลง เอาทวิตลง spot เราดีละ แค่ save เลือดตรงนี้ได้ก็สบาย ดูดเลือดเลนนี่ ผมว่าดูดเลือดเลนนี่ก่อนน่าจะดีกว่า ได้ตัดซิลโก้ด้วย สตาร์มันใช้อันเดียวไง อันนี้ก็เป็นมนโด6 Bruiser ปกติตอนเลเวล7ถ้าได้ ถ้าไม่ได้ก็ใช้เออร์กอดไปก่อนนั่นแหละ6 Bruiser 3 Experiment ที่จริงผมอยากได้ไซล่ามากกว่าด้วยซ้ำเอา damage ให้ทวิตแต่เราจะอยู่เลเวล7โลหาย Renni 3นะ ลองเคมบารอนยังเคมบารอนลองไปหลายรอบละ ผมไม่เหมาะกับเล่นไอ้นี่ด้วยเล่น Lose Streak ด้วยแล้วก็ แล้วผมรู้สึกว่าเคมบารอนยิ่งเป็น Lose Streak ที่ มันขึ้นอยู่กับคนอื่นเกินไปอ่ะเหมือนเราต้องไว้ใจคนอื่นว่าเขาจะไม่ ตัดเราไม่ grief เราอะไรเงี้ยผมไม่ชอบ synergy แบบนั้นไม่ชอบการเล่นแบบนั้นการเล่นที่ต้องแบบไว้ใจคนอื่น <laughs> นึกออกไหมเพราะถ้าสมมติเราเล่นมาถึงแบบ 3-1 แล้วมีคนหนึ่ง Open Fort เราไม่สามารถทำอะไรได้เลยนึกออกไหมคือเราเสียทั้งหมดที่เราทำมาในเกมนั้นแล้วก็มีสิทธิ์ที่จะไปที่5ได้ง่ายๆโอเคไอคนที่ Open Fort อาจจะได้ที่8แต่ถ้ามันตั้งใจได้ที่8มันสามารถทำให้เราได้ที่5เลยโดยที่เราไม่มีทางต่อสู้ แต่ว่ามันเป็นเด็กที่เก่งนะครับถ้าไม่ตัดถ้าไม่นับว่ามีตรงนั้นนะ ถ้าไม่นับว่ามีการ griefing ในเกม cash out มา500ผมเคยชนะ cash out 500ครั้งเดียวเอง <laughs> เหมือนต้องมันเพิ่มจำ ว่าอะไรเหมาะกับอะไรที่สุด อ๋ออ่ะฮะแต่มันก็อันนั้นก็คือ TFT ป่ะใช่ไหมหรือนั่นนินไม่ได้เล่น TFT หรอ ดีครับคุณ sweetpea บดีเอกครับผมเอกพันธ์คอม TFT เทียบกับ Spatula ได้เหมือนกันไหมครับได้เหมือนกันครับได้เหมือนกันแค่แต่ละ patch มันอาจจะเก่งไม่เท่ากันนะเพราะว่าตัวเลขมันไม่เหมือนกันแต่ว่าถ้าพูดถึงแบบแค่ comp มันเหมือนกันนะลายการเล่นอะไรทุกอย่างเหมือนกัน
They are the plague.
What
Bow down.
ขาด Renni 2ตัวขึ้น8คัพเค้กลงแล้วก็เอามุนโดลง การเล่น2เหรอ <laughs> 4-1 การเล่น2หลอดผมได้ใช้นะแต่ AP ไม่ได้ใช้ AP ขนาดนั้น Health is well ได้ดูดเลือดเพิ่ม ไอเทม ที่จริงไอเทมได้ผมใช้ไอเทม3ตัวตอนนี้ ไอเทมละ เลือด47
My quest beckons. My quest beckons.
อีกชิ้นหนึ่งทำกันตายให้ Renni พวกสเตอร์หลัก จริงๆ EON ก็ไม่แย่นะ ไททัน EON สเตอร์หลัก เดี๋ยวดูใน ดูเดลต้าว่าอะไรดี แต่เดลต้ามันบอกยากเพราะ Renni อยากเมนใช่ไหมแล้วมันไม่มี stat augment ให้แล้ว ไททันสเตอร์หลักดูดเลือด ผมน่าจะยังอยู่ได้ โหดู deck มันดิ deck โคตรน่ากลัวเลย แต่ถ้าผมแพ้อีกทีหนึ่งผมต้อง all in แล้วนะ all in เอา Renni 3แล้วก็ขึ้นแปะเอา synergy ให้ครบ ตัน โอ้ได้ตันแต่ตันไม่พอโอเค36 turn หน้า all in ซวยหน่อยคนได้ของดีตานี้มันเป็นตาปูด้วยแหละมุนโดธนู มุนโดบกธนู ทุบน้ำออกอันหนึ่งเพราะน้ำเราใช้อันเดียวทำ Redemption All in time
It will all be over.
ผมข้ามมาโมโมผมรู้อยู่ข้ามนูนูแต่ว่าไม่รู้ผมจะได้ใช้ไหมไงผมอยากทำ3ดาวนูนูจริงไหม จริงถ้าได้ก็ดีกว่าไม่ได้เนาะ ถ้าได้ก็ดีกว่าไม่ได้ ตะกี้หน้าถือมา All in time เมล มาดูกันว่าเราจะซวยขนาดไหนแต่ว่าต่อให้เงินเราหมดตรงนี้เราก็ยังมีโอกาสได้ จาก ได้ของจาก creep นะ ยังไม่ได้แย่จนเกินไป 5 Experiment มุนโดมันก็ยังมีคนอยากจะมาเล่น Experiment เนาะ ทั้งที่เห็นว่ามีคนเล่น Bruiser Emblem ถ้าผม3ดาว Renni ผมชนะชัวร์ๆแต่ว่า2ดาว Renni ไม่แน่ใจฮะ2ดาว Renni ไม่ชนะจริงๆต้องฮิต Renni แล้วแหละณตอนนี้ทำอะไรไม่ได้นอกจากฮิต Renni ฮิตมูมูแล้วก็ฮิตนูนูแล้วก็ลงเนี่ยดูดิ มัน abuse อย่างนี้เลยเว้ย Dominator อ่ะ มันสามารถ abuse แบบนี้ได้เลยนะคือใช้แบบซิกแค่ item mana แล้วก็อัพเวลได้เลยหรือ ไม่ก็ถ้าอยากทำก็ทำ
Looks like I brought my fist to another fight.
3 ดาวได้ เหมือนกัน
Honestly, I feel bad for
ตอนนี้ตัวมัน overtune โอ้โห แย่กว่าเดิม เนี่ยแต่ Renni 3ละ Renni 3เลือดเราเท่าไหร่ 6,100 เลือด 6,100 นูนู3ก็เหลือเลเวล8ลงแล้วก็โลหะมุนโด2ถ้าไอคนนี้ตายก็จะดีมาเล่นเออร์กอดอ๋อแต่ไม่ใช่อโนมาลีอโนมาลีมุนโดดีฟรูทมุนโดไอคนเดิมอีกแล้วแต่รอบนี้ผมมี3ดาวนะรอบที่แล้วเราไม่มี เลเบลเอาตรงผมยังไม่ค่อยเข้าใจเลยว่าบางทีผมเห็นบางคนเล่นได้ synergy ได้7 synergy เลเวลเร็วแล้ว2ดาวก็2ดาวทั้งทีม item ก็มีแต่ก็แพ้แบบรวดเร็ว แต่บางคนก็คือแบบมี2ดาว2ตัวแต่ว่ามี1ดาวเต็มทีมก็ยังชนะได้ เหมือนเลเวลมันอยู่ที่ augment หรือเปล่าผมไม่แน่ใจเป็นอย่างเดียวที่ผมดูไม่ได้เพราะว่าไอ มันไม่มี augment สิไม่มี augment stat ให้ดูใช่ไหมเลยบอกไม่ได้แต่ว่าผมพยายามไปหา stat ดูแล้วว่าเลเบลมันขึ้นอยู่กับอะไรที่มันจะทำให้ deck มันชนะ แต่หาไม่ได้เลย item ก็แบบไม่ใช่ แต่ไปดูพวก top rank เล่นเงี้ยบางทีมันก็แบบได้เลเบล นิดเดียวมันก็ ขึ้นแบบมาอยู่ top 2 top 3ได้อะไรเงี้ยแต่บางตามันก็เล่นได้เลเบลเยอะ ก็ยังได้ที่8ที่7โคตรงงเลยเลเบลไม่เป็น deck ที่งงมาอันนี้ดีสุดเพราะว่าเป็นของกัน ไม่ก็ EON แต่ว่า EON ผมก็ไม่รู้จะเอาอย่างอื่นไปให้ใครผมเหลืออะไรเนี่ยจะ Enforcer <laughs> ผมมีแล้วไงให้อีลิสใส่ให้นูนูใส่ถ้าคนนี้ตายผมจะได้ของจากมันแต่ไม่รู้มันจะตายไหมมันมีมุนโดน่าจะ2คนปะอ๋อแต่คนนี้ไม่ได้ถือมุนโดฮะมุนโด2ดาวดีบรูทแล้วเจอมันด้วยทำไมเราเจอคนซ้ำบ่อยจังวะออเดอร์เดิมเลย แต่ผมว่าผมชนะ รอบที่แล้วที่ผมบอกว่าถ้าเรามี3ดาวเราน่าจะชนะ 100% อันนี้ 83% โอเคสวย มุนโดกลับเข้าภู แล้วก็ขึ้น9หาตัว6บาทเราเปลี่ยนตำแหน่งไม่ได้นะเพราะว่าพื้นเราเป็น experiment เพราะงั้นก็ต้องสู้แบบ ลูกผู้ชาย เอาหน้าชนอย่างเดียว
Going somewhere?
ใครจะแลดตำแหน่งก็เรื่องของเขา ตอนนี้ Renni เราเลือดเท่าไหร่วะ 6,400 ไม่เยอะมากใช่ไหมเพราะไม่มี Augment Emblem เพิ่มอ๋อที่จริงผมน่าหยิบ Emblem ใช่ปะหยิบ Enforcer Emblem หรือหยิบอะไรมาก็ได้แล้วมา buff Renni ผมลืมโอ้โหลืมไปเลยไอ turn creep อะที่เราเหลือแต่ Emblem อะไรเต็มไปหมดอะหยิบ Enforcer มาให้นูนูแล้วก็แบบมา buff Renni Enforcer มันให้เลือด 12% ด้วยปะ 12% เลือดเออว่าผมลืมคิดเรื่องนั้นไปเลย Renni ก็จะได้เลือดเพิ่มตาละเท่าไหร่วะ50เดี๋ยวนะผมแพ้ creep ไปเนี่ย ทวิตตาย creep ไปแล้วอะแต่เราไม่ตายหรอกใช่ไหมเลือด25 Renni ไม่มี execute ด้วยแต่มีดูดเลือดเต็มตัว โอเคดียังถึกอยู่ มีเผายังมีแล้วยังไม่มีเจาะเกาะอ๋อมีเจาะเกาะแล้วเอาของกันอย่างเดียว นั้นสวย ที่จริงแอบอยากได้เผามายืนตรงกลางอยู่เหมือนกันนะ แต่ถ้ายืนแบบนี้ก็จะไม่โดนพวกที่สองตัวนี้ตี อย่างนี้แหละถูกละเพราะว่าสองนี้อยู่กับอิลิทดี อิลิทมันฮีลตามเวทตันตามเวท ไปตันจริงซะหน่อย วิกเตอร์ ได้ตัน2รอบสวย แต่เป็นตัวปลอม ร่างปลอม ต่อให้ผมแพ้ผมยังแพ้ได้อีกทีหนึ่ง ช่วงนี้คนเล่น6 Watcher 2 snipe กันเยอะเลยครับมันเป็น crop ช่วงนี้เหรอ crop หมายถึงอะไรนะแต่ว่าช่วงนี้ที่คนเล่นเยอะมากกว่า6 Watcher มันคือไอ้นี่ไม่ใช่เหรอ คอกมาออโต้มาต้าปะใช่ไหมผมเห็นเยอะกว่านะช่วงนี้ถ้าเล่นคอกมารีโล6 Watcher คอกมาผมเห็นคนเล่นน้อย น้อยลงจาก patch ที่แล้ว
What?
เพราะว่าผมได้เล่นเยอะขึ้นอ่ะผมชอบเล่นคอกมามากไงถ้าผมไม่ได้เล่นเยอะขึ้นก็แปลว่าคนอื่นได้เล่นน้อยลง ตัน2รอบ แต่ว่าทวิชตายไปแล้ว ผมว่าซวย เราน่าจะซวยโดนชิ่งปะโดนโซอี้ชิ่งมาโดนผมถือเป็นซวยนะตะกี้
This world is all I have.
แล้วมันมีวิกเตอร์ด้วย มันชิ่งมาโดนทวิชปะโซอี้อะตะกี้
Going somewhere?
โอเครอบนี้ชิ่งไม่โดนทวิช
What
ทวิชได้ skill เพิ่ม โอ้โหนิดเดียว โอเค GG เราตำแหน่งไม่ได้อยู่แล้วนะครับ สู้โซอี้มันต้องใช้ตำแหน่งอะแต่ว่า deck เราห้ามเล่นตำแหน่งมันก็เลย เป็นอย่างนี้